ทักทายสบายดีทุกคนพบพอกับสองคอมมีลูกสาวนาคือเก้าคิปวิดีโอนเนกรเพ้าทุกขู้ทุกคนมาเลาะส้มอานางานบุญแข่งเฮือเนาะอยู่ที่บ้านเฮือนหินเมืองไส่ผู้ทองแพรงสวรรณเขตปีนี้ก็บเธอว่าเป็นปีทำอีดเนาะที่เพิินได้จัดงานบุญแข่งเฮือขึ้น,านาบากลายอยากได้ยังลูก ลคือว่าในงานบุญแข่งเฮือกโมนี่นอกแกได้มีอาณะขบวนฟอดไล่ๆขบวนมาประกอบส่วนเนาะทุกคนอันนี้ก็ลูกๆล,ล้า,ลานๆหลังจากสุเพผิ่นอ่าฟอดแล้วแลละกับมาหากินนันเฟอร์กินข้าวเปียกเนาะนเป็นได้แสบบอ บางคนกบซี้กันเคยในอายได้นะชุมเพินนั่นแสดงบทพอนแล้วแล้วก็พากันมากินข้าวเนาะทางนี้กับเป็นนั่นแมค้าคลายเฟร์เนาะฮะอยากกินตีนไก่ซุกหรือบ่จักเนาะอ่า้อนีกับ อันทางบ้านเพิ่งเข้ากันลงมาอุดนูนเนาะลงมาอุดนูนเอื้อยเพิ่นบ้านเดียวกันนี่อันราคาแต่เราอยากนะขอสอบถามเน่ฟเอฟอร์ถ้วยเท่าได้เออกะปีอักร่อนคือกันเนะาะเสาะหาพันกี่เป็นเงินบาทกันสี่สิบบาท สีส่บบาทนะสาหาพันกีบแลวเ้อทุกคนเดียวนี้เงินกีบเฮามันเฟ้อแหง้งพาลูกชายมาสือตีนไก่พาลูกชายมาสือตีนไก่เนาะไหม่ละสิบบาทเป็นเงินกีบนะสองใหม่สิบหาพันกีบเนาะทุกคน คแน,นไล่วมร,วม,รวมเลเงินกันหานค้านอกใน,นนี่เจสิบกว่าพันหัวได้ทาบาร้อยละเจ็ดบนี่สบาทก็ต้องเป็นเจ็ดพนเนะาะเก้าบาทก็ต้องสิบสี่พัน, 14, นันนี้สิบห้าพันเจ็ดสิบกว่ากว่าต่อร้อยบาทเจ็ดสิบพันกว่ากว่าต่อร้อยบาท แมนของไซเร์ถื่อนแมเถื so Man, ears, ears, ่อนอนจบเลยขายหมากไม้เนาะทุกคนซื้อให้ลูกชายละโลหนึ่งในสามาเกี่ยงตัวลูกซื้อหยกบังดุ๊กโคนนะลูกเฝันกัเอาตัวราคาแพงเด้หุ่นละโลหาสิบพันมาเกี่ยงเงินตัวอันธรรมดานาะโลสามสิบเนาะลูกเอาโลหาสิบแม่ก็จัดให้ไปเลย ใจปั๊บวัสซันซะปะห่านผลใ,ในค้าดีๆได้เมื่อกี้เนี่คนลุมสื่อเป็นคนลุมสื่อบากหลายๆเลย <c oughs> สถานที่จัดงานกับยู่ที่ภาษา <c oughs> เรเทื่อหิหนเนาะทุกคน <c oughs> ทําเคยมาบอทาเคยมาเนาะ สำหรับงานบุญภาษาเทือนทีเนาะทุกๆปีจะจะได้จัดขึ้นอยู่ในมือวันเพ็ญสิบหาค่ำเนาะแต่ว่าก็เริ่มตั้งแต่13คำเป็นต้นไปเนาะของเดือน4ี่ลาวทุกๆปีเนาะแมนแมนได้มีการจัดเฉลิมฉลองหลายหบงานสามมือสามคืนผู้ได้ทุกคนเดือน4เพ่งว่ะส่นสะ ขบวนฟอนบ้านได้น้องเพิ่งกินเข้าอยู่นำวันน่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปอันมาเม่สิถทือซอยค่ะมันนักกับม้าตัวได้ลูกสิกินหลัลูกกับืธอเอากินเพราะเขา้าไปเพราะกินเข้าลูกสอนมือขับรถถือเบือกป้งก่อนมาเกียกเออ สำหรับอันเครื่องค้าของคายเนาะถาลงมาทั้งาบันดงเฮือนหินทั้งซ้ายถาเนาะทุกคนซ้ายถาหมู่บ้านทีเลาะเรียบก็แม่นํำคลองส่วนไลยเผิ่อเว้าเป็นราคาเงินบาทเนาะทุกคนเผิ่นจะขายราคาเป็นเงินบาทเอินเป็นเงินบาทเบิดทุกอย่าง ถาเขาเอามาเอาเงินกีบมาซื้อเพิ่นกันจะอ่าไหลเลดสูงเนาะลอยหนึ่งกับประมาณเจ็ดสิบกว่าพันกีบบางหมองกับเจ็ดสิบบางหมองกับเจ็ดสิบไปไปเนาะสำหรับเลดทั้งนอกทุกคนเลดแม่คา้าชาวคลายคนซื้อคายกันสบายดีมากระพงเ,เงินกีบสิผาพัน อยู่เนาะได้อ,อยากได้ใส่หวานบ่เฮ้ยอ,อยากได้เอาให้เพื่อนส่หวานก็ใส่หวานสามสิบบาทชิบหาพันกีบมือนี้แม่ใจปั้มจะให้เป็นจ่ายเลยทุกคน <laughs> นี่เบิร์ดขาเล่าเลแสนกว่วยเลยนี่ทุกคนเครื่องหิวในมือนี่แสนกว่ากีบ <laughs> ส่วนข้างล่างก็จะเป็นอันทีมงานเพื่อสว่างเนาะเพิ่นกําลังคิดเผาเกี่ยมสิลงแข่งเพื่อสันซะาส่วนอีกมุมทางนี้ก็จะเป็นมุมอันอันฮอปุตานเนาะทุกคนบ่อนอันเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นสิงสถิตเนาะ ืันอนี้ก,ก็ถือว่าเป็นมือเปิดงานวันแรกเนาะทุกคนาตามที่สอบทามเน่ค่ะข้าว่าจะได้มีการขบงานมืออื่นเนาะแลกมืออื่นนี่จะมีหมอลำเลือกวาซานสรุปเลียผลง,งานมาในสามมือสามคืนเนาะถือว่าบ้านเนะฮือนทวินนะเนาะหรือว่าภาษาทีนนี่ก็อยู่ต้งกันขามกับ ำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจ,จเจริญประเทศไทยเนาะทุกคนมาในงานมือน,นีกบซิมี่ท่าางแขกพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นกับมาวม่วบมากหนาลายตาอยู่เนาะทุกคนตามถี่แมคคอมเห็นเห็นมาเนาะ นี่ก็สิเป็นก้อนทีนเนาะทุกคนที่บรรพบ,บุรุษเฮาเพิ่นนำมาสางเฮื่อนหีนีน่แหละเนาะแต่ว่าสางโบลรวทุกคนก็สิกองคือกันอยู่ประมาณนี่ตามประวัติศาสตร์เพิ่นกล่าวมาเนาะว่าเพื่อนหินี่เพิ่นสางความก,กันกับพระาธาตุพนมเมยาง ผลเอาต้นลิงกง์ออมาปลูกใส่ใส่แล้วจ้าปัดป๊บมาพี่ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอาภาษาเทือดทีนเนาะทุกคนเพื่อนสร้างพร้อมกันกับพระธาตุพนมส่วนอาภาษาเทือดทีนนี่ตามที่แม่พร้อมเนี่ยเย็นมากอะแม่นอาผู้ชายเป็นคนสร้างเนาะทุกคน ส่วนอาธาตุพนมในแมนผู้ยิงไปคนสางแลนและทางฝั่งฝ่ายทรายทั้งนี้เน่เที่ยวไปสางนันแต่นธาตุพน,ม,น,พนมเนาะธาตุพนมแล้วเราเทื่อนหินบ่อแล้ววะสันเพราะว่าฝ่ายทรายเข้าไปซอยฝ่ายยิงสางไลยก่อนวะสัน